ที่ผ่านมาได้พูดถึง tenkan 3 แบบไปแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ tenshin นะครับ ซึ่ง tenkan และ tenshin นะครับ มีความแตกต่างกันดังนี้นะครับ สำหรับ tenkan นะครับ เป็นการหมุนตัวหนีการปะทะของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ส่วน tenshin นะครับ เป็นการ ถอยเฉียงหนีจากการปะทะของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างจากการถูกจับด้วยคาตะนะครับ เชิญครูอ้วนครับ ก่อนอื่นก็ขอทบทวนเรื่อง การจับนะครับ ผู้จับจับด้วยแรงที่แข็งแรงนะครับ มั่นคงนะครับ สามารถควบคุมได้ทั้งร่างกายนะครับ แน่นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมจะเข้าไปชกเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะควบคุมร่างกายผมได้นะครับ ครับผม อย่างแรกก็การแก้การจับด้วยเทคนิค tenkan นะครับ ฮับ ฮับ ไฮ ครับ ฮับ ไฮ ฮับ นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นการแก้ด้วย tenshin นะครับ ฮับ ไฮ นะครับ ฮับ ครับผม ก็ อย่างเมื่อกี้ที่ทางผมใช้เทคนิค tenshin นะครับด้วยโยโกเมงนะครับ ถ้าใช้เป็น tenkan นะครับ ก็จะลำบากในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ได้เสียหลักนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องเปิดที่จะเข้าไปนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ซึ่งการฝึก tenshin นี้นะครับ เราก็สามารถฝึกได้ด้วยตัวเองด้วยการฝึกซูบุรินะครับ เป็นซูบุริที่2นิโนซูบุรินะครับ ให้ ฮับ นะครับ เมื่อฝึกเป็นเข้าคู่นะครับ เคนโน ริไอนะครับ ครับผมเชิญครับ ครับผม จากการฝึกดาบเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็สามารถเอามาฝึกต่อในการฝึกมือเปล่าได้นะครับ เชิญครูอ้วนครับ ฮอป นะครับ ซึ่งจาก การเข้า เมื่อกี้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นการเข้าด้วย tenkan นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่า เคลื่อนไหวต่อ ลำบากนะครับแล้วก็เขา จะมีร่างกายที่มั่นคงจึงขยับต่อไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ ดังนั้นก็จะสรุปให้เห็นได้ว่าการเข้า นะครับการออกจากแรงของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย tenkan หรือ tenshin นะครับก็ใช้ในจุดประสงค์ที่ต่างกันนะครับแล้วก็มุมที่ต่างกันดังนั้น ควรที่จะฝึกเพื่อที่จะสังเกตแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องครับ